เศร้า พระเอกดาวพระศุกร์เสียชีวิตแล้ว สามสิบ ตุลาคม หกแปด บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์โพสต์แจ้งข่าวเศร้า พลพลากรบำรุงกิจ อดีตพระเอกจากภาพยนตร์และละครดาวพระศุกร์และดอกโศกเสียชีวิตแล้ว ระบุข้อความว่าผมดูแลพี่พลอย่างเต็มที่แล้วครับ เกือบ ห้า ปีในบ้านสุขสุดท้าย ขอให้ดวงวิญญาณของพี่พลไปสู่สุคติ ถ้ามีสิ่งใดที่ผมได้ล่วงเกินพี่พล ขออโหสิกรรมให้ผมด้วยนะครับ พี่พลพลากรบำรุงกิจ อายุ เจ็ดสิบหก ปี เสียเวลาตีสามสี่สิบ วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหตุเสียชีวิตติดเชื้อที่ต่อมลูกหมาก ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ วันนี้ช่วง สิบสี่ นาฬิกาเคลื่อนร่างไปที่วัดลาดบัวหลวง อำเภอไทรน้อย ตำบลไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี สำหรับพลพลากรบำรุงกิจ เคยลื่นล้มในห้องน้ำที่บ้านตั้งแต่ปี หกหนึ่ง ทำให้เส้นเลือดฝอยในสมองด้านขวาแตก กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง ต่อมาในปี หกห้า บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ได้รุดตัวเข้าช่วย และรับตัวมาอยู่บ้านสุขสุดท้าย สถานที่พักพิงของคนชราที่สร้างขึ้น เพื่อดูแลผู้สูงวัยที่ถูกทอดทิ้ง อยากให้อยู่อย่างมีความสุขในบั้นปลายชีวิต